แห่ส่งกำลังใจเพียบ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แอดมิทเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน หลังโดนมรสุมหนัก สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับนักร้องสาวคนดังมาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นั้นทางรัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ออกมาเปิดประเด็นเรื่องคนใกล้ตัวที่ได้ทำร้ายจิตใจโดยโพสต์ว่าสรุปคือเลี้ยงโจรไว้ใกล้ตัวขอเวลาตั้งสติแป๊บ เดี๋ยวมาเรียบเรียงให้ฟังลูกก็ไข้เบี้ยก็ศูนย์ และโพสต์ต่อมาคือผิดเองที่ไว้ใจแล้วโกรธด้วยที่เอาตังไป พอขอกลับไม่มีแล้วแทงบาคาร่าหมดแล้ว ต่อด้วยต้องทำยังไงให้ความเสียใจความโกรธแค้นนี้มันหายไปจากใจตอนนี้โคตรจุก เพราะกว่าจะหามาได้โคตรเหนื่อย ล่าสุดทาง Facebook ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์ว่าคุณแม่แอดมิดด่วน อาการเบื้องต้นวูบและอ้วกหนักมาก หมอให้ยาแก้เวียนหัวคลื่นไส้ไปแล้วค่ะกำลังรอผลตรวจจะอัปเดตอาการเรื่อยๆนะคะ แอดมินบี ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับส่งกำลังใจให้จำนวนมาก อาทิหายไวๆนะคะ หายไวๆนะคุณแม่ หายไวๆนะคนเก่ง พักผ่อนเยอะๆนะเจ๊ หายไวๆนะคะ น้องเครียดทำงานหนักแถมพักผ่อนน้อย ส่งกำลังใจให้นะคะน้อง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก New in TH ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ